อยากเริ่มทำ YouTube ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ถ้าเริ่มตอนนี้จะทันไหม การปั๊มฟอลตอบโจทย์หรือเปล่า เทคนิคการต่อรองกับสปอนเซอร์ คู่แข่งทางการตลาด และการรับ rate สปอนเซอร์ รับยังไง สวัสดีครับ เอ็มนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเอ็มจะแบ่งทั้งหมดเป็น สอง part ในการพูดนะครับ part แรกเราจะพูดถึงเรื่องของการเริ่มทำยูทูบเบอร์ตอนนี้เนี่ยจะทันไหม ต้องเตรียมตัวยังไง และการปั๊ม follow ตอบโจทย์หรือเปล่า ใน part ที่สองนะครับเอ็มจะพูดถึงเรื่องของการต่อรองกับสปอนเซอร์ เทคนิคการเรียกสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็คู่แข่งทางการตลาดสำคัญหรือเปล่า อันดับแรกเนี่ยที่จะพูดก็คือเรื่องของเริ่มทำ YouTube ตอนนี้ทันไหม ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะ ถ้าเกิดเริ่มทำตอนนี้ เอ็มบอกเลยนะครับว่ายังไม่สายเกินไป การทำยูทูบเบอร์เนี่ยมันเหมือนเป็นการสร้างช่องช่องหนึ่งขึ้นมา ก็คือเหมือนมีโทรทัศน์ช่องหนึ่งที่เราสามารถจะฉายให้คนเนี่ยดูได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีช่อง สาม ช่อง เจ็ด ช่อง เก้า ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรานะครับสามารถนำตัวเองออกมาสู่สื่อให้คนเห็นได้มากขึ้น จากการทำคลิปผ่านช่อง YouTube แล้วครับ ซึ่งทำตอนนี้เนี่ยยังไม่สายนะ ถ้าใครนะครับที่อาจจะยังไม่รู้ว่าต้องทำคลิปอะไรดี หรือว่าอาจจะงงอยู่ว่าเออทำคลิปอะไรดีวะ สามารถเข้าไปดูได้นะครับในคลิปที่เอ็มเคยทำไว้ในเรื่องของการค้นหาตัวตนนะครับ แรกๆนะครับทำ YouTube เนี่ยอาจจะมีแบบเออเหนื่อยบ้างท้อบ้างทำไมคลิปเราลงไปแล้วทำไมมันได้ยอดวิวแค่หลักร้อยทำไมไม่ได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสน อาจจะมีคำถามในหัวที่มากมาย แต่ว่าอยากให้ทุกคนนะครับลองกลับมาดูตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราพลาดตรงไหนเอ้ยแสงเราไม่สวยหรือเปล่า เสียงเราไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าเรื่องของการตัดต่อเราอาจจะยังไม่ดีพอ คนดูก็เลยไม่เข้าใจ เขาแค่ไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าหน้าที่เราคือกลับมาแก้ไขและพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อที่จะเป็นครีเอเตอร์แบบเต็มตัว แล้วก็ลุยงานรับสปอนเซอร์ รับค่าโฆษณาเยอะๆเลยครับ สอง การเตรียมตัวจะเตรียมตัวยังไงดี หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าพี่ผมไม่กล้าพูดหน้ากล้อง ผมไม่มีกล้อง ผมไม่มีไมค์ในการอัดเสียง อย่าเพิ่งตกใจนะ แรกๆนะครับไม่มีใครเป็นทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีมือถือแค่เครื่องเดียว คุณสามารถใช้ถ่ายคลิปได้เลย มาถึงปั๊บตั้งกล้องลงไปเอามือถือใส่แล้วก็ถ่ายแล้วก็พูดออกมาเลยครับ แรกๆอาจจะพูดอาจจะยังไม่คล่องอาจจะแบบมีกระตุกกระตักนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะค่อยๆพัฒนาตัวเองต่อไปเอ็มขอบอกก่อนนะ ยกตัวอย่างเช่นเอ็มใช่ป่ะกว่าที่เอ็มจะมาพูดแบบแป๊บๆๆๆแบบนี้ได้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเอ็มทำคลิปในช่องมากกว่า สี่ร้อย คลิปแล้วคุณผู้ชม คลิปแรกที่เอ็มนำมาถ่ายนะครับลง YouTube ถ่ายทำลงไปจะเป็นคลิปที่เอ็มใช้กล้องมือถือแบบขออนุญาตพูดชื่อแบรนด์นะ เอ็มใช้กล้องมือถือ vivo แค่เครื่องเดียวในการถ่ายคลิปวิดีโอและตัดต่อผ่านใน KineMaster แล้วก็ลงใน YouTube นั่นคือคลิปแรก แล้วรีวิวอะไรรีวิวแค่แบบปัดแก้มแบรนด์แบบธรรมดาแค่นั้นเองคุณผู้ชม การเตรียมตัวคือไม่ต้องเตรียมอะไรเลย เพราะว่าความสมบูรณ์ความ perfect ไม่มีในโลกนะครับ แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ความตั้งใจเป็นเข็มทิศในการนำทาง ถ้าเราเจอสิ่งที่มันใช่สิ่งที่มันชอบแล้วเนี่ยก็ใช้สิ่งนั้นคลิปนั้นเนี่ยนำทางต่อไป เพราะคนดูเข้าใจในสิ่งที่เราทำแต่คลิปอื่นคนดูไม่ได้เข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของการปั๊มฟอลดีไหม การปั๊มฟอลนะครับจะมีหลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ การรีวิวเพจต่างๆ หรือว่าแม้แต่การไปรีวิวใน Lazada Shopee ก็ยังทำได้เลย การปั๊มฟอลนะครับจะเหมาะกับคนที่ต้องการจะผ่านเกณฑ์หรือว่าสร้างรายได้ ยอดคนดูไม่ถึง อันนี้เนี่ยจะช่วยได้ ถ้าเกิดถามว่าดีหรือเปล่านะครับเอ็มก็ตอบไปนะครับว่า ก็ดีนะ เพราะว่ามันสามารถทำให้เราเนี่ยผ่านเกณฑ์ได้ แล้วก็มีผู้ติดตามที่มากขึ้น มียอด engagement ที่ดีขึ้นด้วย สมมุติว่าถ้าเกิดสปอนเซอร์เนี่ยทักเข้ามาแล้วเราก็ทำคลิปให้เขาไป แต่ว่า engagement ไม่ดี หรือว่ายอดวิวไม่ขึ้นนะครับ เราสามารถใช้การปั๊มฟอร์เนี่ยปั๊มขึ้นมาให้มียอดวิวที่มากขึ้นได้ ก็จะทำให้สปอนเซอร์นะครับเห็นว่า engagement เราดีเขาก็อาจจะจ้างเราต่อก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับการปั๊มฟอร์